มาจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกับข้าวนะคะทอดไข่น้ำพริกปลาทูค่ะ แล้วก็ ผักหลายชนิดมากเลยค่ะ มีหน่อไม้ดองด้วย มาค่ะ หาข้าวหาปลามากินด้วยกันนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ข้าวเหนียวสุรินทร์นะคะ ข้าวเหนียวสุรินทร์เอามาจากบ้านค่ะ ร้อนๆ อืม อืม นัวเข้มข้น อืมมะเขือมะเขือ ต้ม อืมหวานมากเลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อร่อย แล้วก็เราจ้ำน้ำพริกปลาทู อืม อันนี้หน่อไม้เผา อืม หวาน อืม ผักเยอะแยะไปหมด มีไข่ทอด บำรุงร่างกายตอนเช้า มีวิตามินนะคะ อืม กินง่ายๆค่ะ กินง่ายๆอยู่ง่าย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ